ฟังกันด่วนๆ ฟังกันมันๆเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม F นะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับสำหรับทีมชาติไทยเราเมื่อวานนี้พบกับเลบานอนนะครับแหมก็สุดยอดนะครับแต่ท่ามกลางสายฝนไปนิดนึงนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้ตรงกับวันที่ วันที่เจ็ดนะครับกันยายนสองพันยี่สิบห้าขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม F นะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตแหมเมื่อวานนี้เราก็เกือบไปนะครับท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายแล้วก็ ต้องเลื่อนการแข่งขันมา สิบห้า นาทีนะครับฝนตกหนักจริงๆนะครับยอมรับเลยที่บ้านแอดมินนะครับ ลำลูกกาก็หนักเหมือนกันนะครับ เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับทำให้ทีมชาติไทยเราเก็บเพิ่มมาได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับก็ รวมทั้งเลบานอนด้วยนะครับแต้มเท่ากันเลยครับสี่คะแนนนะครับครองอันดับที่หนึ่งและที่สองนะครับก็ลุ้นกันในนัดสุดท้ายนะครับแต่ว่าเลบานอนเนี่ย จะมีภาษีมากกว่าเพราะว่าเลบานอนเนี่ยจะไปพบกับมองโกเลียนะครับในวันจันทร์ที่เก้านะครับส่วนทีมชาติไทยเราจะไปพบกับเสือเหลืองมาเลเซียนะครับขอแค่ชนะนะครับถ้าชนะ เราเข้ารอบเรามีสิทธิ์เข้ารอบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเป็นที่หนึ่งได้เลยนะครับ ก็ แบ่งไว้จุดศูนย์หนึ่งนะเผื่อผิดพลาดอะไรประมาณนี้ครับ แอดมินยังเชื่อว่าทีมชาติไทยเราน้องๆน่าจะทำได้นะครับน่าจะเฉือนเอาชนะมาเลเซียไปได้นะครับอย่างน้อย หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ก็ยังดี หนึ่งศูนย์ อย่างเงี้ยทีมชาติไทยเราจะเข้าเป็นที่หนึ่งเลยครับหากว่าเลบานอนไม่ชนะ ด้วยผลต่าง ประตูได้เสียเกินห้าประตูโอแต่ไม่แน่นะครับเมื่อวานนี้มาเลเซียได้ถล่มมองโกเลียไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้มาเลเซียเก็บสามแต้มได้เช่นกันนะครับแล้วก็คะแนนลูกได้เสียเนี่ยบวกหกคะแนนบวกหกลูกขึ้นมาทันทีเลยครับมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยก็ยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีอยู่สามแต้มนะครับอ่าเป็นรองอ่าทีมชาติไทยแล้วก็เลบานอนอยู่หนึ่งคะแนนนะครับอ่าตามลำดับคะแนนก็ทีมชาติไทยครับเรานำเป็นที่หนึ่งนะครับแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผลต่างประตูได้เสียได้หกคะแนนหกลูกนะครับแต้มก็คือสี่แต้มนะครับเท่ากับเลบานอนนะครับอยู่ที่สองนะครับเลบานอนเนี่ย แข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ประตูได้เสียในบวกหนึ่งนะครับมีอยู่สี่คะแนนนะครับเป็นรองทีมชาติไทยอยู่ห้าประตูนะครับ ส่วนมาเลเซียนะครับบวกหกประตูนะครับแต่ว่าสามแต้มนะครับที่ถล่มมองโกเลียมาเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับมองโกเลียนี่ตกรอบไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในนัดสุดท้ายเนี่ยเอาว่าตีว่าง่ายๆครับเลบานอนเนี่ยชนะแน่นอนนะครับชนะมองโกเลียแน่นอนแต่ว่าจะกี่ลูกแค่นั้นเองดังนั้นอยู่ที่ทีมชาติไทยแล้วครับเราขอแค่มีแต้ม แต้มอย่างน้อยหนึ่งแต้มแล้วก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงก็ไม่ไม่สวยครับต้องต้องชนะเลยครับต้องชนะเลยเพราะว่า หากว่าเป็นที่สองในสายเนี่ยเป็นที่สองในสายเนี่ยต้องไปลุ้นอีกสิบเอ็ดสายซึ่งไม่ใช่เป็นงานง่ายเลยครับ เอาเอาที่สองนี่จะเอาสี่ทีมนะครับที่ดีที่สุดนะครับเข้ารอบตามแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มไปประเทศซาอุดิอาระเบียในเดือนมกราคมปีสองพัน ยี่สิบหกนะครับดังนั้นมาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ ทีมชาติไทยเรา ยู ยี่สิบสาม ปีให้ทะลุเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับในเดือนมกราคมสองพันยี่สิบหกที่จะถึงนี้ครับ ก็สรุปผลการแข่งขันนี้นะครับแมตช์แรกในทีมชาติไทยเราถล่มมองโกเลียมา หกศูนย์ แล้วก็แมตช์ที่สองคือเมื่อวานเนี่ยเสมอ เลบานอนมาสองประตูต่อสองนะครับท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักก็ถือว่าหนักจริงๆนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยเรากลับมาได้นะครับเล่นยากทั้งสองทีมนะครับบอล control ด้วยกันทั้งสองทีมนะครับแล้วก็เลบานอนเนี่ย แหมก็ เราไปเสียลูกตั้งเตะทั้งสองลูกนะครับเสียลูกตั้งเตะลูก set piece นะครับทั้งสองลูกเลยแต่ว่าทีมชาติไทยเราได้ ได้ประตูในลักษณะที่ว่า play game นะครับ play game นะครับก็คือ เสกสรรลาตรีนะครับที่ยิงลูกแรกเข้าไปเนี่ยโหสุดๆเลยครับแล้วก็ตีเสมอได้ จากลูกลูกที่พลาดนะพลาดพลาดจากผู้รักษาประตูมาชกเออคือมันลื่นนะครับ แล้วก็ทีมชาติไทยเราก็หม่งตีเสมอไปในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับแม้สุดมันนะครับถือว่าน้องๆสู้ได้ดีอันดับแรกขอใจมาก่อนแบบนี้ใจมาก่อนถ้าใจมาแล้วทุกอย่างมันจะไปต่อได้นะครับอืม ก็แหมก็ฟ้าฝนก็ไม่ไม่เป็นใจเอาซะเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องทำใจครับนี่คือเหตุการณ์ธรรมชาติครับไม่ว่ากันนะครับ วันจันทร์ที่เก้ากันยายนนะครับเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับทีมชาติไทยเราจะพบกับมาเลเซียนะครับขอมีแต้มนะเข้ารอบทันทีนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแค่มีแต้มนะครับแต่ว่าไปดูผลผลเลบานอนกับมองโกเลียก่อนว่าจะจะบวกกี่ลูกนะครับเขาต้องยิงอีกห้าลูกนะครับห้าลูกขึ้นเนี่ย แล้วก็ไปลุ้นว่าทีมชาติไทยเราจะเอาชนะมาเลเซียได้กี่ลูกอ่าอย่างเงี้ยเรา ขอขอส่งกำลังใจว่าขอให้ทีมชาติไทยเราชนะมาเลเซียก่อนก็แล้วกันนะครับขอขอเจ็ดแต้มก่อนนะครับขอเจ็ดแต้มก่อนอ่าทุกอย่างก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ อ่าวันจันทร์ที่เก้านะครับ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ส่งกำลังใจไปเชียร์ครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับขอภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับอ่าบอล control ด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ ทีมชาติไทยและมาเลเซียนี่คู่ขี้สูสีไม่ว่าชุดไหนครับเสือเหลืองกับช้างศึกเนี่ยของคู่กันอยู่แล้วครับของคู่กันอยู่แล้วครับบ้านใครบ้านมันเลยครับ สำหรับทีมชาติไทยเรานะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ ข่าวข่าวตามแนวชายแดนก็เหมือนเอ่อทัพไทยเราจะได้เปรียบนะเคลียร์บ้านหนองจานไปได้พอสมควรนะครับได้เดี๋ยววันนี้ติดตามข่าวอีกทีหนึ่งเพราะว่าข่าวเมื่อวานเนี้ย เห็นบอกว่าเคลียร์เคลียร์บ้านหนองจานได้ได้แล้วอ่าแต่ว่าต้องติดตามข่าว รอดูกองทัพแถลงครับกองทัพภาคที่หนึ่งแถลงอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ส่งกำลังใจครับเมื่อวานนี้ก็ ท่านพลโทบุญศิลป์ภาคกลางนะครับก็ไปทำกับข้าวกินกับลูกน้องนะครับที่ ด่านตามแนวชายแดนโอ้โหแบบได้ใจจริงๆเลยครับแล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เป็น พี อาร์ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้กับ กองทัพไทยไปตลอดนะครับแหมก็แอดมินก็ไม่เคย รักทหารไทย มากเท่ากับยุคนี้เลยจริงๆก็รักอยู่แล้วแต่ว่ายุคนี้รักมากจริงๆเพราะว่าท่านบุญศิลป์ภาคกลางนะครับที่ ทำ พี อาร์ แล้วก็เป็นนักรบอย่างแท้จริงนะท่านบอกว่าท่าน อยู่ภาคใต้อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนไม่ยอมให้กลับนั่นนะฮะอืมประชาชนไม่ยอมให้กลับแล้วก็มาอยู่มท สองนะครับมทพสองนี่ก็โอ้ประชาชนรักนะครับอืมแอดมินก็รักนะครับขอให้ ส่งกำลังใจไปสู่น้องๆนะครับทหารกล้าตามแนวชายแดนนะครับทุกๆท่านนะครับแหมน่ารักทุกคนเลยขอขอให้ ทุกท่านทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับอืมสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ไปเชียร์บอลด้วยกันนะครับช่วงนี้ก็ FIFA Day เมื่อคืนนี้อังกฤษชนะมอลโดวาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับในกลุ่มกลุ่ม เค ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โซนยุโรปนะครับอ่ะ วันนี้ก็มีข่าวข่าวมา ฝากเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามข่าวข่าวไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ